อันนี้คือกี่คนวะ
ไปไล่หน่อยไปไล่
อันนี้คือมันรู้ว่าเจอใครอ่ะคุณดู โคตรเยอะ
ครบไหม
บอลเลอร์ขาวบอลเลอร์ขาวบอลเลอร์ขาว
ไป
มันมา
เอ้ยไม่ต้องละ
ทันชนยิงเลย
ชนอะไรล่ะไอ้เหี้ย
พี่เราจะไม่ได้ยินเสียงนะ
รู้แล้วรู้แล้ว เชื่อไว้ใจพี่ไว้ใจพี่พี่ผ่านมาละเรื่องแบบเนี้ยกูแอบตลอด
ลง
คอมโมดาขาวมาคอมโมดาขาวเอ็นครับคอมโมดาขาวคอมโมดาขาว
ลงแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมซ้ำหน่อยตัวนี้ตัวนี้
ซ้ำเลยซ้ำเลยตัวนี้ซ้ำเลย
ซ้ำเอง
หน้าเลยข้างหน้า
ล้มล้มเฮ้ยบนโคบดะ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น เข้าไปรับเพื่อนหน่อยเข้าไปรับเพื่อนหน่อย
ขึ้นมา ขึ้นมา
หลังกลับไป
เฮ้ยบวกกับพี่น้องหน้าเหมือนกันเลย
เฮ้ยมาหน่อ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 ย
มา
พี่น้อง
สองคนสองคน
โอ้ยเย็ด
กลางไฟเยอะ
โห
อุ้มไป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 
ไม่ตาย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 
เพื่อนด้วย
ชุบยังชุบยัง ชุบยังชุบยังชุบยัง
วนไฟหน่อยดิวนไฟหน่อยดิ
ดันหน้าขึ้นไปดันหน้าไปเอาเพื่อนดันหน้าไปเอาเพื่อนส่งมาด้วย
เอาเพื่อนกลับมา
ดันหน้าขึ้นมาดันหน้าขึ้นมา
เอาเพื่อนกลับมาเอาเพื่อนกลับมา เอาเพื่อนกลับมาเอาเพื่อนกลับมา
เอฟขึ้นไป
ไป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 ปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ต้องจบไม่ต้องจบปล่อยไปก่อนไปเล่นก่อน
อุ้มเพื่อนชุบหน่อยรักเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนกลับมาเอาเพื่อนกลับมา
หลังพี่หลังพี่
กูโดนกูโดนกูโดน
ชุบผู้กองหน่อยชุบผู้กองหน่อยเยอะแล้วเยอะแล้ว
จิบให้จิบ
เล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อย เก็บตัวชุบด้วยเก็บตัวชุบด้วย
ตบมาตบมา
อุ้มเพื่อนไป อุ้มเพื่อนไปชุบ
ซ้ายมาชุบอยู่นะซ้ายมาชุบอยู่นะซ้ายมาชุบ
แซมกระเป๋า10นะ
หล่อหูดับ
มันคือเอาแท็กเหรอถ้าแบบเนี้ยใช่ปะ
กระเป๋า10ครับกระเป๋า10ครับกระเป๋า10ครับ กระเป๋า10นะครับ
คืออะไรอะแท็ก
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาช่วยก่อน
เกยเรื่อยเกยเรื่อย
กระเป๋า10ครับกระเป๋าเลข10ครับ
ไล่ปิดตัวชุบหลังบ้านเราหน่อย
กระเป๋าเลข10นะครับ
เอ็นับไล่ปิดตัวชุบหลังบ้านเราหน่อย
ไอ้นายดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าอีกดันไปข้างหน้าอีก
ยาหรอ
กืนเลยกืนเลยไอ้แซ
กระเป๋า10ครับกระเป๋า 10ครับ
โดน พิษ เอ้า
ติดพิษ
โอ้โห
ทีมให้ทีมให้
ฮะกูเป็นอะไรตายวะ
โฟกัสปืนเราหน่อยโฟกัสปืนเราหน่อย
ไปครับกระเป๋า10นะครับกระเป๋า10นะเอเซ
มาฟักชีสเลย
ไอ้เหี้ยโคตรมึนนะ
ลืมดู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เหี้ยหูไม่ดับแต่ตาบอด
ตายงูอีก
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
หูไม่ดับแต่ตาบอดนะรอบนี้
ไปครับไปครับกระเป๋า10นะครับเอเซกระเป๋า10นะ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเอาเพื่อนดันขึ้นมา มึงอย่าเพิ่งอย่างนี้ดิ
แท็กไอ้นั่นออกแล้วเหรอ
ตายไม่ตายเล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่ตายไม่ตายสวย
สวยจ้า
ไป
กระเป๋า10ครับกระเป๋า10
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้น
เฮ้ยแซบไหวเลยนะเนี่ยดูดิเห็นปะ
รักเพื่อนหน่อยไอ้แป๊บ
กระเป๋า10นะครับเอเซกระเป๋า10นะ
ดันขึ้นไปข้างหน้าเราไหวเราไหว
เอาเลยครับเอาตามสะดวกเลยครับเอาตามสะดวกเลยกระเป๋า10ครับ
ของแดงทั้งนั้น
กระเป๋า10ครับกระเป๋า10ครับ
สัตว์ได้เวลาเฉิดแล้วไอ้เฮ้ยระวังระวังพี่แปะ นิ่งนะพี่นิ่งนิ่งนิ่งกับพี่นิ่งกับพี่ตัวนี้เลยล็อกยาว
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เย็ดเย็ด
กระเป๋า10ครับ
เงี้ยมึงเล่นไปมึงเล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ไป
เย็ดเค
เล่นกับเพื่อนไอ้แป๊บเล่นกับเพื่อน
เอาแอบดู
กระเป๋า10ครับกระเป๋า10
ใจหมดโคนัน
เรียบร้อยครับ
อุ้มศพเขามาอุ้มศพเขามา
กระเป๋า10ครับ
อย่าเดินเล่นอย่าเดินเล่น
เย็ดตกใจ
เหี้ยหยองคนมึนอ๋อคนที่มีแท็กอยู่ในตัวคือตัวไม่ใสใช่ปะ
กระเป๋า10ครับกระเป๋า10
โอ้ยโคตรดีอะ
เอาแท็กครับกระเป๋า86ครับ
ผมสามารถจกได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมถ้า
ไอ้ตัวใส่เราแท็กเว้ย
อย่าเยอะอย่าเยอะดันขึ้นไป
ตัวหลังจกหน่อย ตัวหลังจกหน่อย
เฮ้ยไปเล่นเลยไปเล่นไปเล่นเลยเดี๋ยวกูจกเองเดี๋ยวกูจกเองไปเล่นเลยไปเล่นเลย เดี๋ยวกูจกเอง
เอา
ถ้าทิ้งคนจกไว้แบบสักสองคนนะ
ตัวใส่เลยถ้าดึงตัวใส่เลย
หยองหยองหยองพ้นเช็คด้วยนะเขาแท็กเพื่อนเราไปเป้า
ขอแท็กนะคะ
โอ้ยแบบเกินดูวิ่งโอ้โหดูคนดิ
เดี๋ยวยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหนี
ตัดภาพมาที่สูตรขาวอย่างเรา
คนใครอยู่โซจูโอเค
วางเลยพี่เดี๋ยวจกเองวางเลยวางเลยเดี๋ยวจกเองวางเลยเดี๋ยวจกเอง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วใจเย็น
พนักงานเก็บกวาดมาแล้วจ้า ตกใจไหมมาแอบเนี่ยก็นึกว่าตัวหลอย
หูไม่ดับแต่ตาบอดไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้
มีหลงเหลือไหมเนี่ย
สวย
กระเป๋าเลข10ครับ
แค่เก็บไปต้อง4-5 ตัวเมื่อกี้
เช็คเสร็จ
สบายมาก
เช็คเสร็จแล้วออกได้เลยนะครับ
กูเห็นได้1 คิวตอนอีโมอ่ะ
พี่ส่งแท็กกันยังพี่
วิ่ง
พี่
พี่หยอง
วิ่งไปเพา
วิ่งไปเผาเลยวิ่งไปเผา
ฮัลโหลฮัลโหลแดงก็ได้ไม่ต้องซ่อมวิ่งไปแลนแดงวิ่งไปแลนแดง
พาฟรีพาฟรี
พี่ไป
พี่วิ่งตามมา
ใช่ใช่ได้
ขับรถไปเผาวะ
พี่
ครับ
เมื่อกี้พี่ส่วนไม้เป็น4-5 ตัว
พี่ผมก็ปาดไปเยอะ
อุ้ยเอสหยองหยองหยองเวอร์ไปหยองหยองเวอร์ไป
เวเล่เวเล่เวเล่ปืนเขาอ้อมมาซ้ายเล่นเหนือกูแอบอยู่ตั้งนานแล้วกูเก็บ
โอ้ยเอสเช่มียาวิ่งไปเนี่ยมียาวิ่งไปเนี่ย
กูไม่ใช้เลยกูคิดว่ากู
เฮ้ยเอาดิ
เก็บไปเล่นไฟอื่นดีกว่า
ในตัวตัวเองด้วย
เสียงไอ้เหี้ยวิลลี่ดังจังวะ
ในตัวตัวเองด้วยนะเผื่อยังไม่ให้
ของเราต้องมีสีส้มใช่ปะ
ใช่ใช่พี่
เฮ้ยวิลลี่มันจบเกินหนึ่งได้ป่ะแท็กอ่ะ2 อันอย่างเงี้ยได้ป่ะ
ได้ได้
ได้
แต่ในตัวใส่ไว้แค่หนึ่งนะคืนสภาไปด้วย
ตรงไหน
พี่หยองไหวไหมพี่พี่หยองไหวไหมพี่พี่หยองไหวไหมพี่
พี่เก็บปืนไป4มั้งเมื่อกี้
เอาดีหยอง
เก็บปืนสี่กูเห็นยังไม่ดันขึ้นเลย
ผมสวนนะเมื่อกี้นี้ขออนุญาต
เฮ้ยเอาดิ
พวกมึงเก่งกันจังวะไอ้เหี้ย
เก่งเกินไปพวกขวดเครื่องไปเนี่ย
อะไรครับเมื่อกี้อีโมไป4ครับ
โอ้ย
มีให้เห็นนะมีให้เห็นนะ
ขวดครึ่งใบนี่มันเก่งกันจริงๆเลยว่ะ
ที่เขาเป็นบัฟดีแล้วที่เขาเป็นบัฟเกลียดบัฟ
กูติดพิษตายลืมดูไอ้เหี้ยอย่าให้ใครเห็น
เยอะอยู่ประมาณ
กูเขินเลย
ฟังตรงไหนอ่ะ ฟังนะครับตอนนี้แท็กเราเหลืออยู่ที่ผมนะ73
กูติดพิษตาย
โดนปล้นไป7ใช่ป่าวะโดนปล้นไป7ป่ะ
จากเสียไป10ครับจาก83เหลือ73
โอ้เราเสียไป10เลยวะ
โดนปล้นไป10
แท็กเขาด้วยไหม
เป็นไร
ส่วนตอนนี้
มีบ้างก็พอมีบ้างก็พอ
ไม่เป็นไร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 
42นะครับ42
โอเคครับ
120ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยื่น
ใช่ครับเต็ม120
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไร
ว่าแล้วเป็นที่หู
ไม่เป็นไร
ชิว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 ไหว
ชิวชิวชิวไหน
มันก็ต้องมีมั้งแหละ
น้องพี่น้องพี่ครับผม
พี่
อยู่ไหนอ่ะเว้นเบิกรถ
ไอ้บิลลี่อยู่ไหนวะบิลลี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่ยกขอก่อนนะ
เข้าเองเลยครับ
เอาเลยครับ
พี่เชฟ
ก่อนเลยครับ